สวัสดีค่ะ พบกับซินแสไฮสุขณิษาวันนี้จะมาดูดวงให้กับคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ดวงเป็นยังไงบ้างเรามาคุยกันนะคะ ดวงคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ก็ถือว่าคนวันพฤหัสก็ถือว่าเป็นคนเก่งมีความสามารถเฉพาะตัวนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถอะไรหลายอย่างนะคะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ แก้ไขปัญหาอะไรได้เฉพาะหน้าที่เก่งนะคะ เป็นคนที่มีความรู้มีความสามารถหลายอย่างนะคะ บางทีก็อาจจะลังเลเพราะว่าเก่งหลายด้านทำอะไรหลายอย่างหลายด้านนะคะ ก็อาจจะแบบว่า อาจจะแบบว่า เปลี่ยนใจง่ายอะไรง่ายนะคะ บางทีก็อาจจะลังเลในการทำอะไรต่างๆ เพราะว่ามันเก่งหลายอย่างไง ความคิดอะไรหลายอย่างมันอาจจะแบบว่า ค่อนข้างที่จะลังเลหน่อยนะคะ ในเรื่องของแต่ว่าโดยรวมก็คือคนวันพฤหัสก็ค่อนข้างที่จะมีความสามารถที่ดีนะคะ แล้วก็โอกาสต่างๆนะคะ ในเรื่องของความรักโอกาสในเรื่องของต่างๆ เข้ามาให้เลือกในชีวิตเยอะนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ มีโอกาสทั้งความรักเข้ามาให้เลือกหลายคนนะคะ หรือว่าการงานอาชีพนะคะ เข้ามาหลายอย่างหลายช่องทางให้คุณเลือกนะคะ บางทีก็ คุณอาจจะมีเรื่องของ ความเครียดด้วยนะคะ บางที มันอาจจะเยอะไปแล้วก็เครียดด้วยเหนื่อยด้วยนะคะ บางทีการทำงานหลายอย่างนะคะ มันอาจจะมีทำให้แบบว่าไม่สบายด้วย แล้วก็อาจจะปวดหัวโรคปวดหัวด้วยคิดมากวิตกกังวลนะคะ บางทีคือแบบทำเยอะเกินนะคะ อาจจะทำให้แบบว่าเกิดภาวะความเครียดร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ แล้วก็ มีอุปสรรคปัญหาที่ต้องแก้ไขอะไรหลายอย่างนะคะ ค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ แล้วก็ เหมือนว่ามองหาสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆนะคะ มีเกณฑ์คิดที่เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงขยับเรื่องของการงานอาชีพด้วยนะคะ เปลี่ยนวิถีชีวิตอะไรต่างๆของตัวเองด้วยนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ การเงินก็ถือว่าเป็นคนหาเงินเก่งนะ หาได้เรื่อยๆนะคะ การเงินก็หาเงินทองได้เป็นกอบเป็นกำ แต่กว่าจะได้อะไรมาก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ เหนื่อยเครียดอะไรหลายอย่าง เพราะว่าบางทีก็คือแบกรับภาระเยอะ ทำอะไรหลายอย่างเกินไปหนักเกินตัว บางทีก็อาจจะ มีความทุกข์ความเครียดความวิตกกังวลอยู่บ้างนะคะ แล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็ไหว้พระสวดมนต์บ้างนะคะ เพราะว่าคนวันพฤหัสนะคะ ถ้าไหว้พระสวดมนต์นะคะ ก็จะทำให้จิตใจสบาย แล้วก็มีความสุข แล้วก็จะมีเขาเรียกว่ามีแสงสว่าง มีจิตที่สงบ ก็จะสามารถที่จะคิดแก้ปัญหาอะไรได้ ได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าเกิดสติปัญญานะคะคนเกิดวันพฤหัสก็ต้องใช้สมาธินั่งสมาธิบ่อยๆนะคะจะดีนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรู้ความสามารถเยอะบางทีมีเยอะเกินก็จะเหนื่อยก็จะ แบกรับภาระหลายอย่างมันก็จะทำให้ตัวเองเครียดนะคะทำแบบว่าค่อนข้างที่จะกดดันตัวเองอ่ะกดดันบีบคั้นตัวเองที่จะต้องเฮ้ยต้องถึงตามเป้าหมายนะต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะคะจะต้องบีบคั้นให้ตัวเองบางทีก็จะเหนื่อยนะคะสุขภาพไม่ดีด้วยการเจ็บป่วยด้วยนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะให้เราใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆคิดและวางแผนนะคะแล้วจะดีนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสอย่าทำอะไรที่มันเยอะเกินตัวนะคะถ้าทำอะไรเกินตัวแล้วมันจะเกิดหนี้สินและก็ภาระทำให้เกิดความเครียดและก็เกิดปัญหาเข้ามาได้นะคะก็ต้องระวังด้วยนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะ การงานเป็นยังไงบ้างในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะการงานนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะการงานดีนะการงานหาเงินทองได้เป็นกอบเป็นกำมีโอกาสเดินทางเดินสายบ่อยในเรื่องของการงานอาชีพนะคะทำงานที่จะต้องเดินทางจะดีนะคะทำให้ได้เงินทองเป็นกอบเป็นกำนะคะแล้วก็มีความมั่นคงด้วยนะคะแต่ว่าทำงานก็ต้องมีคุณธรรมนะคะมีจรรยาบรรณในอาชีพของตัวเองนะคะจะดีมากนะคะจะทำให้คุณประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานอาชีพมีความมั่นคงมีคนนับหน้าถือตามีคนคารวะ อุปถัมภ์นะคะแล้วก็จะมีความมั่นคงในร่างของการงานอาชีพนะคะทำให้มีโอกาส ทำงานหลายอย่างนะคะทำให้ประสบผลสำเร็จได้หลายอย่างมีความมั่นคงดีในเรื่องของการงานนะคะอยู่ที่ความขยันนะเพราะว่าคนวันพฤหัสจะค่อนข้างที่จะเก่งมีความสามารถอยู่แล้วสามารถที่จะทำงานหลายอย่างหลายช่องทางมีโอกาสที่จะทำงานจ็อบพิเศษงานหลายอย่างได้นะคะเป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะแล้วจะมีความมั่นคงในเรื่องของการงานอาชีพดีมากนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะขอให้ อดทนหน่อยนะคะเหนื่อยแต่มีความมั่นคงนะคะในเรื่องของการงานอาชีพมาดูการเงินนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะการเงินดีนะคะสามารถที่จะมีเงินหลายอย่างหลายช่องทางเข้ามานะคะในช่วงเดือนพฤศจิกาเนาะคุณเป็นคนเก่งมีความสามารถหลายช่องทางนะคะสามารถที่จะหาเงินทองได้หลายอย่างหลายช่องทางนะคะทำให้ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการเงินที่ดีนะคะแต่ก็ระวังเรื่องของ หาเงินมาได้ก็ มีเรื่องที่ต้องจ่ายไปค่ะว่ามีเจ้ากรรมนายเวรนะค่ะว่า ได้มาก็จะต้องจ่ายไปต้องเสียไปนะคะมีเหตุที่ต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะก็ขอให้อดทนนะคะแต่ว่าถึงจะมีภาระหนี้สินหรือภาระที่ต้องใช้จ่ายคุณก็ยังหาเงินได้อยู่นะคะได้ความมั่นคงอยู่หาเงินทองเป็นกอบเป็นกำมีภาระรายจ่ายที่ต้องใช้แต่ว่าคุณก็ยังหาเงินได้เรื่อยๆหมุนเงินได้เรื่อยๆนะคะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะอยู่ที่ความขยันของคุณเลยนะคะ เรื่องของความรักเป็นยังไงบ้างนะคะในเดือนพฤศจิกาความรักก็ระวังเรื่องของอุปสรรคปัญหาในเรื่องของความรักนะเรื่องปัญหาเรื่องของชีวิตครอบครัวนะคะ พัดพรากแตกแยกหรือ ไม่จากเป็นก็จากตายหรือทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของความรักนะคะก็ระวังเรื่องของ ปัญหาในเรื่องของความรักนะคะเหมือนว่าคุณอาจจะทำงานเยอะมากเกินไปนะคะทำให้คุณ ไม่มีเวลาให้กับความรักนะคะทำให้แบบว่าความรักอาจจะ มีปัญหาได้นะคะในเรื่องของความรักนะคะแต่คุณก็ถือว่าเป็นคนที่ขยันแหละนะคะทำทุกอย่างก็เพื่อครอบครัวเพื่อคนในบ้านเพื่อคนที่คนรักนะคะก็ให้คุณใส่ใจทั้งสองอย่างทั้งงานด้วยทั้งความรักด้วยนะคะก็จะส่งผลดีให้ครอบครัวของคุณสมบูรณ์แบบนะคะมีทั้งความรักครอบครัวรักใคร่กลมเกลียวกันแล้วก็งานด้วยอะไรด้วยทำอะไรควบคู่กันไปนะคะแล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาคุณเองนะคะ ในเรื่องของโชคลาภลาภลอยเป็นยังไงบ้างนะคะมีโอกาสนะเดือนพฤศจิกายนนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะมีโอกาสที่จะมีลาภลอยหรือมีคนอุปถัมภ์นะคะมีโอกาสที่จะถูกหวยนะมีโอกาสนะให้ถ้ามีโอกาสก็ลองเสี่ยงโชคดูนะคะเดือนพฤศจิกายนนะมีโชคลาภลอยมีคนอุปถัมภ์ได้เงินถ้าไปกู้เงินก็มีโอกาสกู้ได้สำเร็จนะคะประสบผลสำเร็จมีเครดิตนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะสำหรับคนวันพฤหัสนะแล้วก็มีคนอุปถัมภ์ด้วยในเรื่องของการเงินนะคะ คนคอยช่วยเหลือทำให้ สำเร็จในสิ่งที่คิดไว้ตั้งใจไว้นะคะในเรื่องของโชคลาภอะไรต่างๆนะคะก็แต่ก็จะอาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างนะคะที่ต้องแก้ไขนะคะ แต่ว่าคุณก็สามารถที่จะแก้ไขในเรื่องต่างๆผ่านพ้นไปได้นะคะก็ขอให้อดทนนะคะแต่โดยรวมนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะคะถึงจะเหนื่อยนะแต่ก็มีความสำเร็จนะคะแต่ว่าก็อาจจะต้องพักผ่อนบ้างนะคะบางทีแบกรับภาระค่อนข้างที่จะเยอะเหนื่อยนะคะเป็นคนที่ทำอะไรหลายอย่างมากเกินไปบางทีอาจจะเกินกำลังตัวเองนะคะแต่ให้เราทำแต่พอดีนะคะแล้วผลงานก็จะออกมาดีเงินก็ดีงานก็ดีทำอะไรก็จะสำเร็จแล้วก็ความรักก็จะดีด้วยให้คุณแบบว่า ค่อยๆทำไปทีละอย่างนะคะทำแบบมีความสุขแล้วทุกอย่างจะออกมาดีค่ะขอบคุณค่ะ